ต้องบอกว่าเวทีนางงามค่ะ มีกระแสดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดศึกหรือเปล่าค่ะ ระหว่างอิงฟ้ากับมิสแกรนด์แคมโบเดียค่ะ ที่มีเหตุการณ์ระหว่างที่อยู่บนเวทีนะคะกำลังที่จะมีการโชว์ตัวกันอยู่ค่ะ กับมิสแกรนด์อีกหลายคน แต่บังเอิญมันมีเรื่องขึ้นมาค่ะ จนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสองคนนี้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า ไม่ชอบใจกันหรือเปล่านะคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ ก็คืออิงฟ้าวราหะเจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็รองอันดับหนึ่งเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พร้อมกับมิสแกรนด์อีกหลายคนนะคะ โดยก็มีการขึ้นไปบนเวทีนี่แหละค่ะ เป็นการโชว์ตัวนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีมิสแกรนด์แคมโบเดียอยู่ด้วย เพื่อที่จะเฟ้นหามิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ และเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีค่ะ เพื่อจะมาชิงมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละค่ะในระหว่างที่ขึ้นเวทีโชว์ตัวอยู่ค่ะ อิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเราเนี่ย แล้วก็มิสแกรนด์แคมโบเดีย แล้วก็อีกหลายคนค่ะ เขาขึ้นโชว์ตัวตามปกตินะคะ แต่พอไปถึงจุด mark เดิน แต่ละคนก็เดินประจำจุด มิสแกรนด์แคมโบเดียค่ะ พอถึงจุด mark ปุ๊บ สะบัดผ้าของตัวเองคุณผู้ชมคะ ไปบังจุดที่อิงฟ้าเขาต้องยืน จนอิงฟ้าต้องใช้เท้าเนี่ยเขี่ยชุดของมิสแกรนด์แคมโบเดีย ไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือมันก็เหมือนเอาเท้าเขี่ยไปข้างหลังนะคะ จากคลิปดังกล่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าเกิดขึ้นเลย เนื่องจากว่าชาวเน็ตบางส่วนเขามองว่า เอ๊ะ ทำไมอิงฟ้าทำแบบนี้ล่ะ พฤติกรรมของอิงฟ้าไม่โอเคเลยนะ ทำไมใช้เท้าเขี่ยชุดของมิสแกรนด์แคมโบเดียแบบนั้น บางส่วนมองว่าไม่ควรใช้เท้าอ่ะ แต่ควรอาจจะใช้มือหยิบชายผ้าปัดออก หรือย่อตัวลงเพื่อไปหยิบปัดออกมากกว่า ซึ่งจะทำให้อิงฟ้าเนี่ยภาพลักษณ์ดูดีมากขึ้นพร้อมกับมีการตั้งข้อสงสัยว่าอิงฟ้ากับมิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ถูกกันหรือเปล่า ในขณะที่แฟนคลับบางส่วนค่ะ ก็สวนกลับคนที่สร้างกระแสดราม่านะคะ บอกว่าอิงฟ้าเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าหากว่าอิงฟ้าไม่ทำแบบนี้ หนึ่งเลยอาจจะเดินเหยียบหรือทำให้เธอสะดุดล้มได้ ซึ่งถ้าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยอิงฟ้าตั้งใจจะเขี่ยให้ไปอยู่ข้างหลัง แต่ผ้าของมิสแกรนด์แคมโบเดียเนี่ยมันมาติดรองเท้าของอิงฟ้าเท่านั้น ก็เลยมีภาพแบบนั้นออกไปแล้วถ้าสมมุติว่าเธอเนี่ยก้มลงไปก็คงจะไม่ได้ เพราะชุดของพี่ฟ้าตึงมาก แล้วอาจจะทำให้มงกุฎเนี่ยร่วงได้ เธอก็เลยมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปแบบนั้น ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวดราม่าดังกล่าวเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรนะคะ คงจะต้องรอให้ทางอิงฟ้าออกมาชี้แจงเองจะดีกว่าค่ะ